สวัสดีครับเป้รถตู้มือสองของเพชรยนต์นะครับรถตู้นะครับที่นี่คืออาณาจักรรถตู้หน้ายาวและหน้าสั้นนะครับไปมีให้ครบๆคัดมาให้สภาพที่สวยเป็นเกียร์ออโต้นะครับสภาพสวยเครื่องดีช่วงล่างดีระบบทุกอย่างเร็วกว่าเปียหมดเลยรถเกรด A 5 ดาวพรีเมียมนะครับเป็นตัวรถที่ได้เกรดท็อปสูงสุดเลยนะครับคือถ้าหารถสภาพแบบสวยใสและที่ติมาหาเป้ครับรับประกันเลยคุณได้รถสวยถูกใจแน่นอนนะครับอย่างคันนี้ครับเป็น commuter นะครับเครื่อง 2.8 นะครับได้เกียร์ออโต้และเป็นปี 20 ครับรถแค่ 5 ปีสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้ครับนี่คือตัวหน้ายาวที่บอกเลยว่าน่าใช้หัวจรวดแบบนี้ครับและคนทำหาอยู่นะครับเยอะมากนะครับโทรมากันเยอะมากนะครับแต่บอกเลยว่าถ้าจะซื้อรถตู้นะครับอย่างน้อยคุณต้องมีงบดาวน์นะครับอย่างน้อยนะครับประมาณ 100,000 บาทนะครับต้องมีนะ แต่ถ้าเป็นพวกเกียร์กระปุกนะครับก็มีใช้เหมือนกันแต่ว่าราคาจะต่ำกว่านะครับตอนนี้นะครับความนิยมลูกค้าใช้เกียร์ออโต้เยอะกว่านะครับในเรื่องของกฎหมายโรงงานเอ่ยหรือว่าจะเป็นการขับขี่เอ่ยง่ายกว่าเยอะนะครับ คันนี้เครื่อง 2.8 เกียร์ออโต้นะครับแล้วดูครับสีบรอนซ์สภาพเดิมเป็นสีที่ดูแลง่ายมากนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกครับใครที่หาอยู่นะครับกดติดตามคลิปนี้แล้วทักหาตัวหาเป้ได้เลยนะครับออกได้ทุกจังหวัดทั่วไทยเป้วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะครับทำไร่ทำสวนทำนานะครับปลูกทุเรียนลำไย30 40 ไร่ 50 ไร่ออกได้เหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่ารถเป้ทุกคันสวยทุกคันแบบนี้นะครับคันนี้ได้เป็นหลังคา VIP เบาะหนังเรียบร้อยสวยๆนะครับงามมากดูครับว่าสวยแค่ไหนครับ สวยจริงนะครับคันนี้สภาพนางฟ้าเลยนะครับ ดูคลิปนี้นะครับต้องดูให้จบนะครับแล้วก็บอกเลยว่าห้ามพลาดต้องกดติดตามไว้เลยนะครับจะมีรถมาลงให้ดูทุกวันนะครับเราซื้อขายเดือนหนึ่งนะ20 30 คันเลยสำหรับรถตู้ commuter หน้ายาวแบบนี้นะครับสีจะเป็นสีบรอนซ์นะครับไม่ใช่สีขาวนะเป็นสีบรอนซ์เดิมๆนะครับแบบนี้นะครับฝาเดิมรถทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับถ้าหารถสภาพไม่ชนไม่เฉี่ยวไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำบอกเลยว่าติดต่อหาเป้เท่านั้นนะครับเป้อยู่ตรงไหนครับเป้อยู่ที่สุวินทวงศ์46กรุงเทพครับ มาง่ายนะครับชานเมืองนะไม่ใช่ในเมืองอยู่ชานเมืองนะครับรถไม่ติดมาสะดวกเดินทางง่ายครับและต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องเสียใจครับเป้วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ วิ่งไปหาถึงหน้าบ้านทั่วไทยนะครับแล้วก็ทำอยู่ทางไกลนะครับเดี๋ยว กลัวมาแล้วไม่คุณเป้ support หรือเปล่าได้ครับเดี๋ยวเป้ support ค่าน้ำมันให้นะครับเดี๋ยวแถมตั๋วให้เลยค่าน้ำมันเดี๋ยวจัดการให้นะครับดูแลให้ครบนะครับมาดูกันต่อนะครับสภาพรถคันนี้เป็นยังไงนะครับไฟหน้า multi-reflector สวยกริบเลยนะครับ รถปี 20 สภาพกริบกริบนะครับมีไฟเลี้ยวตัวพร้อมเรียบร้อยกระจังหน้าสีสภาพเดิมนะครับทะเบียน 8547 นะครับทะเบียนป้ายฟ้าคือรถที่วิ่งบุคคลนะครับไม่ใช่รถหน่วยงานเอ้ยไม่ใช่รถ วิ่งสาธารณะนะครับเป็นรถวิ่งนะครับเฉพาะทางเท่านั้นนะครับเอาไปใช้งานนะครับวิ่งได้หลายอย่างเลยวิ่งงานโรงงานรับงานส่วนตัวก็ได้นะครับครบเครื่องนะส่วนแม็กและยางครับได้ของเดิมแท้ๆนะครับล็อกกระทะยางโยโกฮาม่าดอกใหม่ๆนะครับตัวยางดอกเนี่ยยังใหม่ยังกริบเลยนะครับดอกหนาๆใหม่ๆยางปี 24 นะครับได้ยางปี 24 เลยแล้วดูครับสีสันผิวพรรณนะครับ คือกริปเลยไร้ที่ติเลยนะครับ โครงหลังคาเดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะครับ และดูนะกระจกติดฟิล์มมาให้ครบแล้วนะครับ ติดฟิล์มมาครบกระจกมองข้างนะครับไฟเลี้ยวตัวมีให้พร้อม ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ ติดม่านมาให้ครบดูด้านในครับ นี่ติดม่านมาให้ครบแล้วเรียบร้อย นะครับ ติดม่านมาครบม่านเนี่ยก็คือสามารถสไลด์เลื่อนได้นะครับ ปกตินะ ติดลงติดรางครบประตูเดิมนะครับคอนโซลสีดำนะครับ แล้วก็ระบบล็อกใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านในนะครับโครงสร้างเดิมมีแอร์แบ็กซ้ายขวาให้ครบนะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีเบจแบบนี้ครับ แต่เล่มรถมีไหมมีนะครับ นี่เลยรถนะครับ ก็ มาจาก m p o r t นะครับรถมือเดียวนะรถมือเดียวนะครับ สวยงามสภาพเดิมเล่มมีพร้อมโอนนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนบอกไปได้เลยครับเป้จัดให้ได้เลยนะครับ ก็มีรถให้เลือกหลายนะครับ ราคาค่าตัวเท่าไหร่ครับ 1,150,000 บาทนะครับ ไมล์130,000ปี 20 รถนะครับ สภาพเดิมๆ 163 แรงม้านะครับ จอ Android ติดมาครบนะครับ จุด power เด็ดก็มีให้พร้อมแบบนี้นะครับ ด้านหน้า area ทัศนวิสัยกว้างมากนะครับ กว้างมากๆ แล้วดูเบาะโคตรสวยนะครับเบาะหรูมากนะครับ เป็นเบาะสีเทาตัดด้วยตะเข็บดำนะครับ เบาะเหมือนทรงสปอร์ตเลยนะครับ สวยงามนะครับ สภาพสวยงามเลยนะครับ ตรงกลางเป็นพนักพิงแขนมีครบนะครับ หรือจะเป็นที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟก็ได้ครับ ส่วนโครงสร้างครับไม่ต้องพูดถึงสีสันผิวพรรณสันคมเดิมๆนะครับ สภาพเดิมงามเลยนะครับรถสภาพงามมากนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ต้องขายเปลี่ยนตรงนี้เอานะครับ แต่ไม่ต้องห่วงอย่าเป้เช็คให้นะครับ ดูให้เอาไปใช้อีกปี 2 ปีเลยนะครับ ฝาถังอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาถังนะ เติมดีเซลนะครับ ดีเซลจะประหยัดกว่าเบนซินนะครับ ไฟขอทางไฟทางเท้าใช้ได้ปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นพวก อันนี้เป็นของมอเตอร์ไฟฟ้าเก่านะครับ ประตูไฟฟ้าเก่านะ จริงๆมันจะมีพวกแม่แรงด้วยนะครับ พื้นได้พื้นเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ติดในเรื่องของพวกจุดนะครับ USB ชาร์จมาให้ 2 จุดเลยนะครับ USB ชาร์จมีแล้ว 2 จุดนะครับ 3 จุดนะครับ และดูนะว้าวมากๆดูครับเนี่ยส่องเข้าไป นะครับ เบาะหนังไม่พอหลังคา VIP นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่มีสวิตช์ด้วยนะครับ เปิดสวิตช์เลย 1 2 3 4 5 โอเค ติดแล้วนะครับ เป็นไงครับ มีไฟสีสันสวยหรูเลยนะครับงามๆนะครับ เอาไปใช้ส่วนตัวก็ได้ วิ่งงานก็ได้ รับงานก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 ที่นั่งนะครับ ตรงกลาง 11 นะครับ สภาพเดิมนะครับโคตรสวยนะครับพื้นต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ พื้นเดิมสภาพสวยงามนะครับ และดูนะเม็ดองเม็ดอาร์สปอตโครงสร้างนี่ครับเดิมๆนะครับซอกประตูดูเลยครับเดิม นะครับ เม็ดอาร์คเดิมโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ รถสวยนะครับรถสวยนะคันนี้ใครไปใช้งานนะครับ สภาพเดิมจริงสวยนะครับ ราคาถือว่าดีนะครับ สีสันผิวพรรณดูเลยครับกระจกเดิมๆนะครับ กระจกเดิมๆนะครับ ไฟท้ายซ้ายขวาก็เดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ มีกล้องถอยให้นะครับ มีกล้องถอยให้ครบนะครับ กล้องถอยมีครบสภาพพร้อมนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูเลยนะครับโคตรสวยนะอย่างสวยอย่างงามนะครับลำโพงนะครับ ซ้ายขวา2ดอกด้านหลังนะครับตะเข็บไปหน้าต่อโครงสร้างเดิมนะครับ นี่สภาพเดิมนะครับซีลเดิมไฟท้ายเดิมนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ตัวนี้โช้คนะเป็นของ Stable นะครับ นี่โช้คอย่างดีนะครับตะเข็บโครงสร้างท้ายก็เดิมนะครับ นี่เห็นไหมเดิมๆนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ แล้วดูเข้าไปข้างในครับยังหรูนะครับยังหรูเลยนะครับ สวยจริงนะอันนี้สวยจริงนะครับทางข้างล่างข้างใต้ท้องเป็นไงเดิมนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ก็จะซื้อไปใช้ในกิจการหรือเอาไปใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ เรียกว่าเอาไปใช้งานอเนกประสงค์เลยนะครับคันนี้รถสวยสภาพดีจริงนะครับ คราวนี้เดี๋ยวไปให้ดูทางด้านข้างนะครับ สันคมชัดเจนรถไม่มีชนไม่มีเบียดไม่มีคว่ำนะครับ สภาพเดิมนะครับ ยางโยโกปี 24 นะครับ ดอกใหม่กิฟเลยนะครับ ก็ตั้งศูนย์ทุ่มล้อให้ครบนะครับคันนี้ผ่อนประมาณ 20,000 บาทนะครับ ถ้ามีดาวก็ผ่อนประมาณ 19,000 18,000นะครับ มีงบเท่าไหร่จัดได้เลยนะครับ โคตรสวยนะคันนี้มาเดี๋ยวดูด้านในกันนะครับ Commuter เครื่อง 2.8 ปี 20 เลยนะครับ เปิดมาครับด้านในนะครับเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับนี่ปุ่มเก่านะปุ่มไฟฟ้านะครับ มาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเกียร์ออโต้นะครับบิดสตาร์ทได้เลยนะครับ ดูแป้นเบรกครับไม่สึกไม่หลอนะครับ คือเนี่ยมันสึกนิดเดียวแสดงว่าใช้งานมาก็คือประมาณแสนกว่าโลก็โอเคครับสมบูรณ์นะครับ ก็ไมล์เดิมแท้ไม่มีกอแน่นอนนะครับหัวน็อตเดิมเดิมเดิมนะครับ สภาพสวยมากนะครับพวงมาลัยบุนุ่มอย่างดีนะครับ ไมล์130,000โลนะครับ จอกล้องทุกอย่างครบนะครับ จอ touch screen ด้วยนะครับนี่ touch screen ได้นะครับ ครบมากนะครับ เดี๋ยวเป้เข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ ไมล์แค่135,000โลนะครับ ด้านในสวยสภาพงามนะครับ เสา A เสา B เดิมๆนะครับ นี่แผ่นเพจไอตัวสติ๊กเกอร์นี้อยู่ครบเลยนะครับ ครบจริงสวยจริงนะครับ ครบมากคันนี้งานดีนะครับรถสวยงานดีเลยคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวขอ ดูรอบเครื่องครับ เหยียบติดเท้าไม่มีสวิงเลยนะครับโพสคลิปนะอ่ะ ส่วนเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ได้เกียร์ออโต้นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้มีโหมดเกียร์ manual ให้ด้วยนะครับปึ๊บนี่ตบขวามาเป็นออโต้ไปเป็น manual นะครับ6 speed นะนี่ครับเห็นไหม1 2 3 4 5 6ได้หมดเลยนะครับ traction control ก็มีให้นะครับเนี่ยมีครบหมดเลยนะครับ แอร์ปรับได้4ระดับความเย็นเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของจอนะครับเป็นกล้อง ก็มีให้ครบนะครับกล้องถอยนะ กล้องถอยตรงนี้ก็มีให้นะครับ มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับครบนะสภาพถือว่าสวยนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวต้องเอาออกเส้นออกนะมันหลงนะครับเดี๋ยวเส้นออกอันหนึงนะครับต้องตั้งค่าให้เนาะสวยงามนะครับของเดิมไม่มีอะไรมาให้เลยไม่มีอะไรให้มาเลยนะครับ สภาพสวยคุ้มมากนะครับ กระจกนะครับที่ก็เดิมเหมือนกันใช้งานได้ปกตินะครับไฟดาวไลท์สวยงามนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วนมแก้วน้ำไอ้ตัวใส่แว่นเนาะนี่แว่นขอปิดหน่อยนะครับปิดก่อนเปลืองแบต นะครับเปลืองแบตนะ รถสวยครับคันนี้ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องบ้างนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เบรกมือแมนนวลนะ รถเดิมๆนะครับ ด้านหน้า นะครับ ด้านหน้านะครับตัว ไฟเนี่ยก็สภาพเดิมนะครับ <coughs> มาต่อที่ห้องเครื่องครับนี่ฝากระโปรงเดิมแน่นอนครับแบบนี้ฝาเดิมตาปั๊มเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนนะเดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาดูเลยครับหัวนงหัวน็อตต่างๆก็เดิมเช่นกันนะครับ สภาพเดิมหัวชุงหัวโช้คเดิมนะครับซีลก็เดิมนะครับ รับประกันเลยให้รถเดิมแน่นอนนะครับนี่ตรงปกนะครับ ซื้อแล้วได้รถเลยนะครับอนุมัติด่วนได้ใน30นาทีนะครับแผ่นเพจโรงงานครับปี20เดือนกุมภาซีลทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับสวยครบเครื่องครับ คานลงคานหน้านะครับนี่ดูเป็นโอเวอร์นาร์ต่อนะครับนี่เดิมทั้งหมดนะครับ เดิมๆนะ สภาพรถสวย นะครับคุ้มนะครับ1 ล้านนะครับ1,150,000 บาทนะครับซื้อเงินสดเงินผ่อนบอกไปได้เลยครับได้ทั้งสองอย่าง หัวโนน็อตเดิมนะครับ เครื่องเดิมสภาพสวยๆ นะครับ ให้ดูเลยนะครับสวยจริงต้องปกจริงนะครับไม่เดิมไม่ดีเป้ไม่ขายอยู่แล้วนะครับรถตู้นะครับติดต่อมาได้เลยนะเบอร์ด้านล่างขวามือนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับรถตู้ที่สวย Commuter 2.8 นะครับปี 20 นะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0947894848 ครับออกได้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะเป้อยู่ที่มีนบุรีหนองจอกนะครับถ้าต่างจังหวัดซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับจะทำงานอะไรครับขออาชีพชัดเจนนะครับออกได้หมดทุกอาชีพนะครับติดต่อมาเลยครับที่เบอร์ 0947894848 ครับรถตู้ที่สวยตรงนี้นะครับยังว่างอยู่สนใจจองได้เลยนะครับมีโปรแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับติดต่อมาได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ